เอาสวัสดีพี่น้องมากินเอาแดงก็บอเดเตอแต่ยังกิน,น่อยกินไก่เลยครับ <laughs> ักเ็นนอ้ตลงตัวนี้ไเจีมันบานกินไก่เจยวลยกับตัวพักพักเป็นนพักต่อักติเ <laughs> ปล็ลมมาเนาะ

Năm mắc kín càng uptown, binh gái độ của mặt lên. Pết sơm mô kì, vậy lên. Năm càng quý tào, yên hả? Quý quý mô phía nóc. Quái phía tàu này? Binh gái độ binh kì nè mùng nào. Năm binh tao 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 nào. nào. Năm binh tao nào. โอู้หเพรตมาไปกว่าเราโอ้โหีบยังไง่ะโอ้พวกชาโน้ตพวกเง่้เขาหายสดยังตะบก็ทัะบกเป็นขากเนาะเพ็ดเจนกันคากน้อเพีรนาอสูบหัวหัวอยู่บ่เพชรตี้ยอย่เงี้ยเม่ปุ่มแถมบวกเงีหน่อยหนึง ตอนกินตำปลาเมือน้อเป็ดนอเห็ดน,น้อปันบักพรีกพอดีตำหันบักพริกโลนึงทั้งตำทั้งปันใส่วัชนัทาาถาดเ่มอเป็ดหัวหัวตอนหมอเป็ดก,ก,กินเพ็ดได้นี่บโบปันไดนาอเป็ดนาอ สามวันแน่นอ่ะก็อยังแนวกินอย่างเดียวใบบักจิวกางเห็ดงโเอเนาะมันบรนี่ติเฮ็ดงโเหหมดจนออกปันออกสะอาดไม่ได้ทานกับพิพากษาไ Quý chào rồi đấy nào. không kẹp chào. Vê chưa kịp phần quân anh có bài thực. Nóng móng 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 ก็ an, so kind of like ี mm ิน hmm. ีโทรไปสั hmm? Hence, oh. ่งพอจังแม่กอนนะไปหัวก่อนมุ่งเสียเบลบ่เบื่อจิเดี๋บ่จะพันยาหงเดี๋ยวจะไม่ใช่คหวยดังโอ้พรกะวแบบดวพรกะัวดงวเพ่งทานะเจดิมันมาแปะันไตก็กินห้องมอ่ะนี่อือที่าคุ้มในเห็นหรือเปล่าในเห็นูงในวนอนกระโปงกีรัก ถ้าคังบกติแบบใครที้งการบบยดนู่นจุดนี่ยตคังแบบมูกก็ไปกินนะแล้วเไปกวาดยีราเลยอนพักงอนน้ำอนมาพักในบทั่วมอนั่งดัดิยู่ทั้งวันหงอหนั่งใั่กวบดีราดเบาก็เงาไปกินเลื่อนเบาๆหอน มันพักยังโตตัดอยู่หอนเขาว่าพักยังวะเครื่องอะไรเครื่องหมูบ่ยังเครื่องยังเครื่องตับหมูบ่เครื่องตับหมูบ่เครื่องยังตัวเกามากินกับก๋อยมันสม่ําเครื่องใส่หมูตันบ่เครื่องใส่ตันบ่ียังเครื่องบะเพื่อผักหนังท่านเดียวเครื่องไงผักหนัง โยนเกลือบางอย่างสำแขนสํำแขงเอามาขัาาดจันนมันปรงหยอนมาไหมกินอย่างเดียวนะเปะอาอ๋อเนาะทำนี่ลด้พี่น้องทำมันเนี้ย <laughs> ทำมันแนี้ว <laughs> มาม่ามปีน้องมามาม้าวัมาม่ามาม่าม้แล้วนาตาสองน้นในใาตาสองเบอกซ้ำมาแล้วไเบอกย่างๆลองลองเป็นเนาะอันเดวแก้วรแดกเขาดกาปีงไก่กับแจ้ว ตอนไปดหนระบบจับน้องกุยอ <c oughs> ีกหรออืมงออีกโอ้็เลยเครื่อกปัญญาบางทีมัแก่มีความนำอ่ะตันที่เก็ดน้อม่หล่อนี่งขาดใจทาเบิ่งตอนแล้วด้วยจะเป็นใจในอาการตอนเรากินน้ำว้าว หัวหัวอะไรนะตาไดก็นได้ะนั้นเรากินหนานูเพดเเชอบงตอนไปเนาะนานเรื่องบอกเลยนะเรื่องเลยนะถ้าติดตามบึงตอนตอนจบสิเป็นจงไนอาการสิปกติหรือว่าปกติ điện thoại ra hả? Nhúng nó ra tuyệt Nhúng nó đầy toán thiết này toàn hết Thế nhưng nó ngắm mình nào เหนื่มแล้วเพราะไม่มีหนังแล้วไม่เทียงแล้วเหนื่มแต่เนี้ยเอาทุยท้ยแค่ไดยวถามงหนาอาการเนาะที่ทำโดดดดอย่าะโอ้ยแบบแบบแบบ กินเขาไปาแปต่แสบตต่นวยนีเว่อรเอาแป๊บเองนวดใช้ร้ายมัน,นจังโมเ็ดนะปุ่มปุ่มนใ่แย่หลอด <laughs> <laughs> เ็สนแห่งหมดเย <laughs> ทำเล็ุ่ยเจียวเคุยเจ้าเห็นแน่ียมเน่นี่มาเป็นมาจนบ้างสิบกว่ามันทำนิยายดีปอบีถนอมเลยีน bọn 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 ai bọn à. bọn nóng bọn ừ. Đừng nhiều nát ừ. Phát bình nó xe, bình nó ở xe, đừng hẳn ừ, bông con, bông con, bình nó ở đây, bông ấy Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì

Bé <laughs> <laughs> <Phải. cười> này nạm như này Bé này này Hãy subscribe cho kênh

อันน้เอาพริกนแล้ัรู้เอาพัก,ก,นาพากันกิ่กิวกิวๆได้ไหมบอกฟินเนี่ยเอาดีมมนนนะเดมาไหมเมันไหมเมาไหๆเพนจะได้ไเว้ยเพนแนนหงเเว้ย thế, không biết. Được. Được. thế nào về một thứ nãy nhiều người nhé thứ này thì vội